หากคุณเหลือเงินอยู่แค่นี้ไม่ต้องเครียดเคล็ดลับของเราจะช่วยคุณได้ พวกเธอรู้ไหมว่าเราจะทำไข่ฟองเดียวให้เป็นอาหารเช้าจานพิเศษได้ยังไง ฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่ขั้นตอนแรกให้นำไข่ไปแช่ช่องฟรีซก่อนเราจะแช่ไข่ไว้ในตอนเย็นแล้วก็แช่ทิ้งไว้จนถึงตอนเช้านำไข่ที่แช่ออกจากตู้เย็นแล้วเทน้ำอุ่นลงในชาม จุ่มไข่ลงไป แล้วก็แกะเปลือกออก เมื่อแช่ในน้ำอุ่นเปลือกไข่จะหลุดออกอย่างง่ายดาย ทีนี้ตัดไข่เป็นวงกลม วางไข่วงกลมบนกระทะร้อน นำไปทอดตามปกติ อย่าลืมโรยเกลือนะ เสิร์ฟชุดไข่ดาวจิ๋วพร้อมเครื่องปรุงต่างๆมาดูน่ากินใช่ไหม ไข่แค่ฟองเดียวก็ทำเป็นไข่ดาวห้าฟองได้ เพียงแค่นี้เราก็แบ่งอาหารเช้าจานนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย จะทำยังไงดีนะถ้าอายไลเนอร์หมดในวันที่ต้องใช้อย่าเพิ่งไปซื้อใหม่เพราะเราจะใช้ดินสอสีแทนอายไลเนอร์ เพียงแค่ใช้น้ำเดือดหนึ่งแก้วใส่ดินสอสีลงไป น้ำร้อนก็จะทำให้ตะกั่วอ่อนลงแล้วเราก็สามารถเขียนบนผิวหนังได้ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าแฟนตาซีสีสันสดใสแค่ไหน ดินสอสีที่ชุ่มฉ่ำนี้ก็เอาอยู่ทุกสไตล์เดี๋ยวสิเมคอัพของเราวันนี้ เปรี้ยวแซ่บสุดๆไม่ว่าเราจะแต่งตัวดีแค่ไหนแต่ถ้าผิวหมองคล้ำหน้าแห้งแต่งหน้าไม่ติดก็ทำให้สภาพวันนั้นของเราเป็นวันที่แย่ได้ ให้ตายสิสงสัยต้องโปะด้วยมอยเจอไรเซอร์ซะหน่อยเฮ้อ หมดมาหมดอะไรตอนนี้เนี่ย และนี่คือสูตรมาร์กหน้าที่เราสามารถทำได้จากของที่มีอยู่แล้ว เราจะใช้ใบผักโขมและก็โยเกิร์ตธรรมชาติปั่นส่วนผสมทั้งสองเข้าด้วยกัน แล้วนำมามาร์กหน้า ทิ้งเอาไว้สิบห้านาที ว่าไงโรซี่หนูจำแม่ไม่ได้เหรอลูกแม่คนสวยที่ป้อนขนมลูกทุกวันไงเจ้าหมาน้อยจะว่าไปแล้วหน้าเขียวๆแบบนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยจากนั้นก็ล้างมาสก์ออกแล้วก็จะได้ผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจ ริ้วรอยเล็กๆของเราเรียบเนียนแล้วผิวของเราก็ดูสดชื่น <laughs> ฉันพร้อมที่จะออกไปโบยบินแล้วค่ะ โอ้แปรงสีฟันของฉันหือบานเจ้แต่น้ำเดือดจะช่วยมันกลับมามีชีวิตอีกครั้งแค่จุ่มแปรงลงไปในน้ำแล้วคน ก็จะเห็นผลลัพธ์ได้ทันที น้ำเดือดไม่เพียงแค่ฆ่าเชื้อโรคแต่ยังคืนรูปร่างให้แปรงอีกด้วยแปรงสีฟันเก่าที่เหมือนใหม่พร้อมทำความสะอาดฟันวันละสองครั้งแล้วจ้า อืม กาแฟแก้วโปรดฉัน หอมกลุ่นหาหมดซะแล้ว แต่อย่าเพิ่งทิ้งกากกาแฟนะ เราสามารถใช้ประโยชน์ต่อนำกากกาแฟใส่ลงไปในถ้วย แล้วใส่น้ำมันพืชลงไปหนึ่งช้อน ทีนี้เราก็นำกากกาแฟมาขัดผิว ด้วยการนวดเบาๆ แล้วก็ล้างน้ำออกด้วยน้ำเปล่าโดยไม่ใช้สบู่ กากกาแฟจะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็จุดด่างดำได้ดี เฮ้ยเบื่อต้องเปลี่ยนมีดโกนอีกแล้ว งั้นคงจะรู้ใช่ไหมว่ามีดโกนนี้สามารถลับให้คมได้ ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดก่อน ล้างด้วยน้ำร้อน สำหรับการลับคมใบมีดเราจะต้องใช้กางเกงยีน ลับใบมีดกับกางเกงขึ้นลงแบบนี้ ผ้ายีนจะทำให้ใบมีดมีความคมมากยิ่งขึ้น เพียงแค่นี้เราก็ใช้มีดโกนขนได้อย่างง่ายดายทำให้ผิวของเรานุ่มลื่นเรียบเนียน ทำไมแบตมักจะหมดในเวลาที่จำเป็นที่สุด เราจะทำอะไรได้บ้างถ้าไม่มีเวลาไปซื้อที่ร้าน และที่มีอยู่ก็มีเพียงแค่แบตก้อนเล็กๆ เราจะใช้ฟอยล์โดยนำชิ้นเล็กๆมาพันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ วางฟอยล์ในช่องระหว่างแบตเตอรี่และแหล่งจ่ายไฟ ฟอยล์จะเก็บแบตเตอรี่ไว้ในขั้วต่อ และจะทำหน้าที่ตัวนำไฟฟ้าที่ดีเยี่ยม แล้วปิดฝา โอ้เย้โคมไฟแสนสวยที่เราชื่นชอบกำลังทำงานได้อีกครั้ง สว่างดีจุง ในยุคข้าวยากหมากแพงนี้อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัด แล้วถ้าจะประหยัดชาล่ะ งั้นมาทำตามเราสิ พับขอบเข้า แล้วเย็บด้วยแม็ก อีกส่วนก็ทำแบบเดียวกัน แกะแม็กแล้วก็แยกถุงออก ทีนี้ใช้ได้ ใช้แม็กเย็บอีกครั้ง ตอนนี้เอากระดาษสติกเกอร์มาหนึ่งแผ่น ตัดเป็นใบ lucky cover แล้วติดเข้ากับด้าย ดีมาก นี่คือวิธีแบ่งถุงชาออกเป็นสองถ้วย ทุกคนก็จะได้ถุงชาเป็นของตัวเอง และเราก็สามารถปรับระดับความเข้มของชาได้ เป็นปาร์ตี้น้ำชาที่ประหยัดสุดๆ โอ้โอเสื้อของฉันเป็นอะไรเนี่ย หรือว่ามันจะเสียดสีกับกระเป๋ามากเกินไปอ่ะ ดูนี่สิ เสื้อผ้ามันเป็นขุยขึ้นเต็มไปหมดเลยอ่ะ แต่ว่าเราจะใช้แปรงสีฟันเก่ามาช่วย เพียงใช้แปรง แปรงบนเสื้อที่มีขุยไม่เรียบแบบนี้ แค่ไม่กี่นาทีเสื้อของเราก็เรียบร้อยแล้ว ดูสิ สวยเหมือนใหม่ ใครจะเชื่อว่าแปรงสีฟันช่วยเราได้ ถ้าไม่อยากให้หน้าเป็นสิวและแก่ก่อนวัยแล้วก็ต้องล้างเครื่องสำอางก่อนเข้านอนทุกครั้ง และถ้าน้ำยา micellar หมด จะทำยังไงล่ะเนี่ย งั้นเรามาใช้นี่กัน น้ำมันหมูช่วยล้างเครื่องสำอางออกได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายเพียงแค่หยดน้ำมันลงบนสำลี แล้วใช้ลบเครื่องสำอางบนหน้าอย่างเบามือ ไม่ว่าจะเป็นอายแชโดว์ บลัชออน ลิปสติกทุกอย่างก็ล้างออกได้ โดยเราจะเช็ดหน้าด้วยสำลีแผ่นจนสะอาด perfect และที่สำคัญ no สารเคมี มีแต่มันหมู เราจะใช้เบกกิ้งโซดาและสบู่เป็นเคล็ดลับในไอเดียต่อไป เริ่มจากขูดสบู่ แล้วเทเบกกิ้งโซดาลงไป เติมน้ำแล้วก็ใช้ช้อนคนให้เข้ากัน เติมน้ำมันดอกกุหลาบเล็กน้อย แล้วใส่ส่วนผสมลงไปในแม่พิมพ์ซิลิโคน รีดส่วนเกินออกด้วยไม้พายเล็กๆ เราจะทิ้งไว้ข้ามคืน จากนั้นนำชิ้นสบู่ออกจากแม่พิมพ์ <gasps> อือได้เวลาซักผ้าแล้ว เราจะใช้สบู่โฮมเมดก้อนนี้ในการซักผ้าในวันนี้ เปิดเครื่องทำงานปกติ น้ำยาซักผ้าโฮมเมดก้อนนี้สามารถขจัดคราบเหมือนผงซักผ้ายี่ห้อดังเชียวล่ะเพื่อนๆ โห เฮ้ยเสื้อตัวโปรดของเราขาดเป็นรูแล้ว จะทำยังไงเราจะใช้ผ้า ลูกปัดและเชือก โดยวาดรูปไอศครีมบนผ้า แล้วเย็บลูกปัด ตกแต่งโคนวาฟเฟิลด้วยเชือก ทีนี้ตัดภาพออกมาตามรอย ติดไอศครีมตรงที่เป็นรูขาด ว้าว ไอติมโฮมเมดจะทำให้เสื้อขาดของเราดูดีขึ้นอีกครั้ง และก็ยังไม่มีลายนี้ขายด้วยนะ เมื่อในอ่างมีจานไม่ได้ล้างกองเป็นภูเขา แต่สไลด์ด้านมาหมด นี่มันไม่พอจะล้างยังไงเนี่ย ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราจะใช้น้ำเดือดแทน เทน้ำร้อนราดที่จาน สิ่งสกปรกก็จะหลุดออก และสิ่งที่เราต้องทำคือ ใช้ฟองน้ำขัดคราบ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาด ง่ายแล้วก็เร็วสุดๆ โหย หลังจากงานปาร์ตี้ก็มีขนมเหลืออยู่ในถุงที่เปิดแล้วเต็มไปหมดเลยแล้วจะทำยังไงดีกันล่ะทีเนี้ย ถ้าปล่อยไว้ขนมพวกนี้ไม่กรอบแล้วก็เสียรสชาติแน่ๆเลยอะถ้าเราใช้คลิปหนีบกระดาษล่ะเฮ้อเมื่อราคาแพงเกินไปไม่คุ้มอะสำหรับเคล็ดลับนี้เราจะใช้แค่ไม้แขวนที่มีตัวหนีบเท่านั้น เพียงแค่เขย่าเศษที่เหลือไว้ด้านล่าง แล้วก็พับปากถุงขนม แล้วหนีบปากถุงด้วยไม้หนีบผ้า หยิบขนมถุงที่สองด้วยไม้หนีบผ้าอีกด้าน แค่นี้ถุงขนมของเราก็ถูกปิดอย่างดี และขอแถมอีกอย่างหนึ่งเราสามารถประหยัดพื้นที่บนโต๊ะด้วยการแขวนขนมบนตะปูได้ แล้วก็ประหยัดทางพื้นที่ ถ้าต้องรับมือกับคราบหนักขนาดนี้ แล้วจะทำความสะอาดยังไงโดยไม่ต้องซื้อใหม่กันล่ะเนี่ย มาดูเคล็ดลับของเรากัน ใส่ผ้าขนหนูในถัง เทน้ำลงไปสี่แก้ว เติมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สองช้อน แล้วก็แอมโมเนียเหลวหนึ่งช้อน แช่ทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมง เคล็ดลับของเรานี้ยิ่งแช่คราบที่เปื้อนเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งล้างออกได้ง่ายขึ้นเท่านั้น เนื่องจากคุณสมบัติทางเคมีของเปอร์ออกไซด์และแอมโมเนียนั้นจะทำให้คราบจางหายไปโดยไม่ไร้ร่องรอยบนผ้า คุณชอบเคล็ดลับความประหยัดของเราไหม คอมเมนต์บอกให้เรารู้ด้วยนะ ว่าคุณจะใช้เคล็ดลับอันไหน ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปฮาๆจากช่อง Troom Troom ของเรานะจ๊ะ